เอาละเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ซีนี้ซีสุดท้ายแล้วนะ ก็ที่รู้กันว่า ผมมีเป้าหมายก็คือ50ดาวนะ แล้วผมอยู่ที่49ดาวนะครับผม แถวนี้หูไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวลองไปเช็คแถวนู้นดูครับ แถวเอ้ย หูขึ้นละ แท้งน้ำน่าจะมีนะ ใครหนอ ใครหนอ ผมง้างแล้วก็ตี โอเค ผมได้แผลต้นเดือมานะ เป็นต้นเดือนะ อยู่แถวแท้งน้ำ เขาจะเข้าบ้านเล็ก ยังไง ปักตีเปอร์ไปก่อนครับ ยืนนิ่งไว้ก่อนครับ ไม่อยากโดนนาฬิกาต้นเรือครับผม โอเค เขาน่าจะฉีกไปแถว น่าจะแถวโกดังอ่ะ ยังไงครับ ผมปักตีเปอร์ไปก่อนนะ ชาร์จล่มไป ไม่ข้ามซะด้วย ไม่ข้าม เอาเดินมาหาเลยเหรอ <laughs> ได้ต้นเรือครับผม ก็ไม่เร็วนะ ก็ดีอยู่นะ แต่เอาช้าหน่อย ในโรงงานน่าจะเป็น น่าจะ นักจิตนะผม นักจิต หูขึ้นซะด้วย ผมรอเตเปอร์นะ ผมรอเตเปอร์ปักตรงนี้เลย ผมไม่รู้ว่านางจะมาตอนไหนนี่ อ๋อ นี่ไงนางมาละ โอเค ชาร์จไป ยังไง ไซฟอน ผมว่าน่าจะไม่ทันนะส่งเนี่ย ถ้าไม่ทันก็เอาตัวเดิมก็แล้วกัน <laughs> จับนั่งที่เดิมครับผม ผมว่า ไม่รู้ว่าใครคนต่อไปไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยนะ และเครื่องตอนนี้ก็เหลือประมาณ3เครื่องนะครับผม หูขึ้นนะ หูหายละ น่าจะหูนักจิตละ เนาะ น่าจะไม่มีใครมาช่วยละ ผมว่าน่าจะนะ ผมไปหานักจิตละ เอ้า น้ำหอมเหรอ ผมนึกว่านักจิต ปักตีเปอร์ไปก่อนครับ ยังไงครับ ผมชาร์จดักประตูก่อนเลย กระดิ่งฟึบ กดน้ำหอมไม่ทันอย่างนี้โดนนะ โอเค เรียบร้อย เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ข้ามหน้าต่างไปแล้ว อ่ะ ผมก็ข้ามตามสิรออะไรอ่ะ <laughs> ยังไงครับ ไม่พับแผ่นไม้ซะด้วย ไม่พับแผ่นไม้ซะด้วยงั้นโกะกระดิ่งไปก่อนเอายังไงจังหวะนี้เดี๋ยวผมตีไปเรียบร้อย ได้น้ำหอมมาครับ ตรงนั้นมีคนปั่นอยู่น่าจะนักจิตแหละ ตรงนี้น่าจะนักจิต โอ้นักจิตซะด้วย ปั่นหน้าด้านจัด <laughs> ติปเปอร์ไปก่อนครับ ไปไหนแล้วนะนักจิตอ่ะ อ๋อนี่ไง เอาจะเอาไงจะไงเอาผมชาร์จดักไว้ก่อนครับชาร์จดักไว้ก่อน ผมเสียวเสียวอ่ะเสียวเสียวไปที่เสีย ไอ้ที่ผมหันหน้าจอเลยคือไม่ใช่นะผมเสียวเสียวแพทริเซียเนี่ย คลิกเครื่องตรงนั้นเสร็จไปแล้ว แพทริเซียน่าจะมาช่วย นักจิตก็น่าจะล่อ เดินห่างๆก่อนอ่ะชาร์จลมไปโดนไซฟอน วิ่ง แล้วผมไม่ทำอะไรนะผมไม่ทำอะไร สาบเปล่าอ่ะสาบ ช่วยดิ ช่วยดิ ผมรอเล็งตัวเดิม แค่นั้นแหละผมรอเล็งตัวเดิม ผมแค่รอจังหวะเอายังไงสะบัดตีเรียบร้อย นี่แล้วเขามีสาบไง โอ้เสียงเครื่องไม่น่าชื่นใจสักเท่าไหร่สลับร่างแป๊บ เป็นร่างดำครับผม ไม่ <laughs> หนี <laughs> อุ้มหนีแล้ว ทันเปล่าวะโอเคทัน <laughs> ไอที่เสียตามหลังมาโอเคแล้วเครื่องจุดไปแล้วยังไงจังหวะนี้ ยังไงครับ เอาข้ามกลับมาผมกระดิ่งง้างตีแล้วผมตีอะไรเอาแล้วเขาสาบกลับมาโอเคผมปักตีเปอร์ไว้ตรงนี้ก่อน ไปหานักจิตดีกว่าครับ หูขึ้นอ่ะหูขึ้นยังไงอ่ะแล้วหูหายไปแล้วชิบหายละจะเสมอไหมเนี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอาไงดี เฮ้ยนี่บอกว่า ปักไว้ตรงนี้โอเค หวังว่า ผมหวังว่าเขาน่าจะ เพิ่งถึงประตูนะ น่าจะเพิ่งถึงประตู โอเคมาละ คาเมคาเมโอเคเพิ่งถึงประตูจริง สาไปยังไงสาไปแล้วผมตีโอเค โอเค เหลือแค่นักจิต ขอแค่ได้นักจิตผมพอใจเลย ผมพอใจเลย น่าจะไปประตูนู้นนะทรงเนี่ย งั้นผมเดินสำรวจแถวๆนี้ก่อน ถ้าไม่มีหู ผมก็จะไปประตูนู้น แต่ถ้ามีผมก็ จะปัก tripper รอบๆ ฮะ เสียงอะไรวะ อย่าบอกนะว่า อ้าวนักจิตสวัสดีครับ เปิดประตูอย่างหน้าตาเฉยแล้วก็ล้มไป <laughs> นักจิตแอบเปิดประตูเว้ย โอเค เก็บซี เก็บซีโอ้ยนักจิต แอบเปิดประตูเหรอ โอเค โอเค เก็บซีวู้ ตีซ้ำหน่อย <laughs> เอาละก็ ขึ้นเปล่าวะ น่าจะขึ้นแหละ ตรงนี้น่าจะขึ้นแหละ ขึ้นไหม ขอแค่ว่าขึ้น50ดาว เอาจริงไหม คือนานมากเลยนะ คือมันนานมาก โอ้โห ความฝันผมเป็นจริงนะทุกคน <laughs> เอ้ย จะพูดยังไงดีวะ โอ้ยแป๊บนึงผมเช็ดน้ำตาตัวเองก่อน ชนะ เก็บสี่ เฮ้ย โอ้ย ผมภูมิใจที่ผายเลย คือสถิติของผมที่ผมทำได้เมื่อก่อนน่ะ คือ 35 ดาว แต่วันนี้ผม 50 ดาวแล้ว แล้วจะรีซีซั่นด้วยไง ผมก็เลยรีบไต่แรงแล้วก็รีบขึ้น 50 ดาว ผมก็เลยรีบอัดคลิปให้ทุกคนดู ผมรู้สึก ภูมิใจอ่ะ ผมพูดไม่ออกอ่ะ ผมพูดไม่ออกอันนี้ผมว่าจริงผมพูดไม่ออกเลย win rate ก็สวย เฮ้ย เอาละ ก็ ถ้าหากใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง WHITE ด้วยนะครับผม ก็ นะ จริงๆ คือที่ผมตัดอ่ะ คือคลิปมันนานมากๆ แต่ผมก็พยายามที่จะทำให้คลิปมันสั้นลงนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมก็ WHITE Channel เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน100 ดาว ซีซั่นหน้า ซีซั่น3 9ครับ bye